มาดูข้อความแรกนะครับในเรื่องที่ทำให้พ่อแม่เสียใจว่าจะได้รับผลกรรมอย่างไรบ้าง คุณมิมี่บอกว่าทำไมพี่ชายหนูจึงไม่ได้รับผลกรรมอะไรเลยบอกว่าวันๆไม่ทำอะไรเลย สร้างแต่ปัญหาให้แม่พอแม่พูดแม่บ่นก็เถียง คือพูดจาเสียงดังเถียงกับคุณแม่ บางครั้งก็ขู่ตะคอกขู่ที่จะทำร้ายแม่ ขอเงินด่าว่าแม่ต่างๆนานาทำร้ายเข้าของตัวเองก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะว่าเป็นผู้หญิงไม่มีแรงก็ไม่กล้าที่จะไปต่อว่าอะไรมาก แต่ว่าคุณมิมี่ก็บอกว่าสงสารคุณแม่คือมีพี่ชายที่ค่อนข้างจะนิสัยไม่ค่อยดีแล้วก็ขู่ตะคอกจะทำร้ายแม่ของตัวเองพูดจาไม่ดีก็เกิดความสงสัยการที่เขาทำอย่างนี้เขาจะได้รับผลอย่างไรทำไมเขาไม่ได้รับผลแต่จริงๆแล้วนะครับในเรื่องของการทำอย่างเนี้ยเขาได้รับผลกรรมอยู่แล้วการที่เขาพูดออกมาเกิดจากความคิดเขาได้รับผลวิบากก็คือการกระทำของเขาณปัจจุบันก็ไม่ใช่ในสภาวะของความปกติของมนุษย์เพราะว่าความเป็นมนุษย์เราเนี่ยโดยปกติแล้วก็จะอยู่ในศีลในธรรม แต่เมื่อไม่อยู่ในศีลในธรรม พอเกิดความโลภเกิดความอยากได้สิ่งใดต่างๆเกิดตัณหาความอยากก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เบียดเบียนเบียดเบียนพ่อแม่เบียดเบียนญาติพี่น้องเบียดเบียนคนในครอบครัวเพราะว่าตัณหาเนี่ยมันมากการที่จะอยู่โดยปกติคืออยู่ในศีลในธรรมมันอยู่ไม่ได้ดังนั้นวิบากกรรมในปัจจุบันเนี่ยสิ่งที่เขาได้ก็คือกายกับใจเนี่ยเขาเป็นไปตามที่เขาคิดเขาคิดเขาพูดเขาก็ทำอะไรเขาก็ได้อย่างนั้นอันนี้คือในส่วนที่เขาได้ในปัจจุบันแต่เราเองไม่ได้พิจารณาตรงนี้ก็เลยอาจจะไม่ได้เห็นส่วนวิบากกรรมในเวลาต่อมาสิ่งที่เขาจะได้ก็คือความทุกข์ใจของเขาเองเมื่อไม่ได้อย่างที่ต้องการเขาก็ไปเครียดไปนั่งทุกข์พ้นจากความทุกข์ของเขาเขาก็จะไปแสวงหาสิ่งภายนอกเพื่อที่จะดับทุกข์อาจจะไปหาเพื่อนไประบายกับเพื่อนอาจจะไปดื่มสุราเมรัยหรือดื่มสิ่งของมึนเมายาเสพติดต่างๆหรืออาจจะไม่ออกไปไหนก็หลงไหลคิดวนอยู่หาทางที่จะเบียดเบียนคนอื่นต่อไปก็จะเป็นฟุ้งซ่านจะเป็นความรำคาญนี่ก็คือความทุกข์ในเวลาต่อมาผลก็คือวิบากจากการคิดพูดทำและก็ถ้าเป็นไปอย่างนี้ตลอดณปัจจุบันนี่แหละชีวิตของเขาก็จะไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นวิธีที่จะช่วยเขาได้เราเองก็ต้องมีขันติ คือความอดทนสามารถที่จะรับได้คำพูดคำจาคำด่าว่าหรือถ้อยคำที่ไม่ดีเพราะว่าถ้าเราเองไม่สามารถที่จะรับคำเหล่านี้ได้มันก็จะเป็นเหตุปัจจัยทำให้เกิดการทะเลาะกันเกิดการที่จะทำร้ายกันอย่างเช่นญาติพี่น้องของเราเอง อันนี้ก็คงจะมีความทุกข์กรรมใครกรรมมัน ทุกคนเกิดมาก็มีวิบากคือกรรมเป็นของตัวเอง วิบากกรรมคือกรรมเก่าที่ทำมาแล้วก็คือกายกับใจเนี่ยของใครของมัน เพราะนั้นการที่เราเองเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ก็คือปัจจุบัน คิดทำและพูดพระเจ้าบอกว่าคนที่มีความเห็นถูกสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นต้องรู้ว่ามารดาบิดามี เพราะนั้นเมื่อไม่รู้ว่ามารดาบิดาเนี่ยมี ก็ไม่รู้บุญคุณของพ่อแม่ที่ได้มีโอกาสมาเกิดเป็นมนุษย์ก็อาศัยพ่อแม่เพื่อมาเกิดอาศัยมารดาเพื่อมาเกิดเพราะนั้นพระเจ้าถึงบอกว่ามารดาหรือบิดาเนี่ยเป็นผู้ที่มีอุปการะมากคือเป็นเหตุปัจจัยทำให้เราเนี่ยมีโอกาสแก้ตัวสร้างกรรมใหม่ที่ดีได้แต่ด้วยการที่ตัณหามันนำก็เลยไม่เห็นข้อดีตรงนี้ก็กลายเป็นมิจฉาทิฏฐิไม่เห็นว่ามารดาบิดามีก็เลยเป็นไปในทางที่คิดทำพูดไปในทางที่เบียดเบียนนอกจากนี้ก็ยังมีคุณชีวิตประจำวันก็บอกว่าเราเป็นแม่คนบางครั้งลูกทำให้เสียใจพยายามจะไม่ร้องไห้เพราะกลัวลูกจะเป็นบาปแต่มันทำไม่ได้จริงๆคำพูดของลูกเกินที่แม่ทุกคนจะรับได้เรามีแม่แต่ไม่เคยพูดให้ท่านหนักใจลูกอาจจะพูดคำที่รุนแรงจริงๆแล้วการที่ลูกกระทำต่อเราอันนั้นคือกรรมของลูกส่วนที่เราร้องไห้เราเสียใจไม่ได้เกิดอะไรกับเขาถ้าเกิดเราคิดไม่ดีกับเขาอันนี้คือกรรมของเราของใครของมัน ลูกด่าเราว่าเราพูดไม่ดีกับเราอันนั้นคือกรรมของเขาส่วนเราเองเกิดความเสียใจเกิดการประทุษร้ายเกิดการกระทบกระทั่งไม่พอใจอันนี้ของเราที่เราไม่สามารถที่จะมีความอดทนอดกลั้นได้ของใครของมันเพราะนั้นเราเองก็ต้องสร้างให้เขาเห็นเริ่มที่ตัวเราถึงแม้ว่าจะโดนด่าโดนว่าบางครั้งสภาพแวดล้อมณปัจจุบันอยู่ที่ตัวเราด้วยเราเองผู้เป็นพ่อเป็นแม่เราเองก็ต้องปฏิบัติเป็นตัวอย่างส่วนถ้าเขาไม่เอานั่นคือกรรมของเขาการที่เขาเองจะไปสู่ทางที่ดีคือปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ในวันหน้ามันต้องผ่านด่านแรกสัมมาทิฏฐิคือเห็นว่าพ่อแม่เนี่ยมี เพราะนั้นเขาไม่เห็นตรงเนี้ยการที่เขาจะไปในธรรมะที่มันสูงกว่านี้เขาไปไม่ได้เพราะมันติดอยู่ตรงนี้เพราะว่าเป็นเบื้องต้นเลยที่ผู้ที่จะปฏิบัติธรรมต้องระลึกข้อนี้เพราะฉะนั้นเขาสร้างกรรมที่จะให้ผลอย่างไรอันนั้นของเขาเขาจะด่าจะว่าเราไม่เป็นไรเรามีหน้าที่ไม่โกรธไม่เกลียดลูกเรามีหน้าที่ให้อภัยลูกเรามีหน้าที่สอนให้เขาเป็นคนดี ให้เขาละความชั่วนี่คือหน้าที่ของเรา ส่วนเขาจะประพฤติปฏิบัตินั้นมันคือกรรมของเขาไม่เกี่ยวกับพ่อแม่เลยสิ่งที่เขาได้เกิดมาเป็นลูกของพ่อแม่คนเนี้ยก็เพราะกรรมของเขาเองเขาสร้างเหตุปัจจัยมาแค่นี้สมมติว่าเราเป็นพ่อแม่ที่ยากจนเรา ไม่ได้ร่ำรวยเขาจะมาโทษเราไม่ได้ว่าทำให้เขายากจนลำบากอายเพื่อนไม่ใช่อย่างนั้นคือตัวเขาเองที่ต้องมาเกิดกับพ่อแม่คนเนี้ยเขาสร้างมาแค่นี้จึงไม่ได้มาเกิดตรงนี้ แต่เมื่อถ้าเขาเข้าใจตรงนี้ว่าสิ่งที่เขามาเกิดกับเราเนี่ยเราอยู่ในสภาวะที่ไม่ได้ร่ำรวยและยากจนเขาเองก็ต้องอัพตัวเองสร้างกรรมใหม่เพื่อที่ชีวิตจะดีขึ้นรู้จักการให้ทานเยอะๆรู้จักการรักษาศีลให้ดีรู้จักการภาวนาเขาก็อาจจะไปเกิดเป็นเทวดาไปเกิดเป็นอยู่กับพ่อแม่ที่รวยกว่านี้ชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปไปในทางที่ดีด้วยถ้าเขาเข้าใจแบบเนี้ยเขาก็จะสามารถที่จะปฏิบัติดีปฏิบัติชอบได้ง่ายขึ้นมันไม่ติดไงไม่มาโทษพ่อแม่ไม่มาโทษตัวเองด้วยคุณเรยาสวัสดีค่ะเปิดให้ลูกฟังพอดีเลยค่ะอนุโมทนาบุญนะเป็นสิ่งที่ดีมากเลยไปศึกษาทางโลกเนี่ยลูกก็สามารถที่ไปศึกษาเยอะแยะมากมายเรื่องทางโลกแต่เรื่องของทางธรรมเนี่ยในคำสอนของพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่สูงสุดแล้วเพราะสามารถที่จะนำพาให้ลูกของเราเนี่ยออกจากสังสารวัฏนี้ได้คือไม่ต้องไปตกไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยไม่ต้องมาเกิดมาลำบากแบบนี้อีกแล้วการให้ทางโลกเนี่ยมันก็เหมือนเพิ่มกิเลสใช่ไหมเราให้อาหารดีๆให้เงินทองให้เสื้อผ้าอาภรณ์ให้ปัจจัยสี่อย่างดีใช่ไหมให้เครื่องนุ่งห่มเราซื้อของแพงๆให้ลูกซื้อโทรศัพท์ซื้อของใช้ให้ลูกนั่นคือเราไปเพิ่มตัณหาความอยากให้ลูกพอเพิ่มมากๆวันหนึ่งไม่ได้เขาก็จะโกรธเขาก็จะโมโหเราให้อาหารการกินเคยพาไปกินของดีๆวันใดที่เขาไม่ได้ลิ้มรสอร่อย เขาก็ไม่ชอบก็โกรธเราโทษเราเคยให้ที่อยู่อาศัยที่ดีให้ที่นั่งที่นอนที่ดีสุขสบาย เคยขับรถไปส่งให้นั่งรถไปเองเขาก็ไม่ชอบโกรธเคยดูแลเขาอย่างดีซื้อยาให้เขาคอยประคบประหงมเขาวันหนึ่งเขาโตขึ้นเราเองไม่ค่อยมีเวลาดูเขาก็เสียอกเสียใจ สิ่งเหล่านี้เพิ่มตัณหาความอยาก ทำให้เขาได้ตรงนี้มากขึ้นแต่คุณเรยาได้ให้สิ่งที่ประเสริฐก็คือให้เขาสามารถที่จะพิจารณาเห็นพวกนี้แล้วละสิ่งเหล่านี้ได้ถึงแม้วันหนึ่งพ่อแม่ไม่ได้ปรนเปรอไม่ได้ให้สิ่งที่เขาต้องการเขาก็สามารถที่จะปล่อยวางได้เพราะว่าเห็นความไม่เที่ยงและสิ่งที่เราให้เนี่ยมันติดตามตัวเขาแม้เขาไม่ได้อยู่ชาตินี้คือเขาตายไปแล้ว เขาก็สามารถเอาไปใช้ในภพภูมิของเทวดาหรือในภพภูมิของมนุษย์ที่เขามีโอกาสเกิดมาต่อให้เขาไม่ได้เกิดมาเจอเราไม่ได้เกิดมาเป็นลูกเรา แต่อย่างน้อยทำคำสอนอินทรีย์บารมีเนี่ยที่เราให้เขาวันนี้เขาจะไปต่อยอดของเขาเองในวันหน้านี่คือสิ่งที่มันยิ่งใหญ่คือสูงสุดแล้วในการได้ความเป็นมนุษย์ก็คือการได้ให้คำสอนของตถาคตพระพุทธเจ้าบอกว่าการสงเคราะห์คือการให้ผู้อื่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือการให้เขารู้อริยสัจสี่ คือให้รู้ธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่เราให้ทางโลกทั้งหมดให้เงินทองจะกี่ล้านกี่บาทให้บ้านรถที่ดิน นั่นคือตัณหาความอยากทำให้ชีวิตเขาตกต่ำลงไปสู่ดิ่งไปสู่นรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยถ้าเขาไม่มีปัญญาที่จะรู้ธรรมแยกแยะออกว่าสิ่งเหล่านี้แหละเป็นตัวที่นำพาให้เขาตกต่ำได้นำพาให้เขาเกิดการทะเลาะวิวาทเกิดความตระหนี่เกิดการหวงกั้น มีแต่กิเลสล้วนๆคุณเรยาให้ สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกและเป็นสิ่งที่สูงที่สุดแล้ววันหนึ่งเราก็ต้องตายจากเขาไป